สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องจูจู6395 แนวทางเลขเด็ดค่ะ ก่อนจะมารับชม แนวทางหวยฮานอยของสูตรชุดวินกันนะคะ ก็ขอย้อนไปดูผลการออกหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยกันก่อนนะคะ เรามาตรวจหวยกันก่อนค่ะว่าแนวทางชุดวินของเมื่อวานนี้เข้าดีหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นนะคะ ลองมาตรวจวิน 3 ตัวกันก่อนนะคะ เพราะว่าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะชอบจับวิน 3 ตัวด้วยนะคะ มาดูฮานอยแรกค่ะ ฮานอยพิเศษบนออก 199 ล่างออก 09 โอ้ยพูดผิดบนออก 199 ไม่เข้านะคะ พอเราเช็คตรวจวิน 3 ตัวก่อนนะคะ วิน 3 ตัว ฮานอยปกติ บนออก 493 ไม่เข้านะคะ ฮานอย VIP บนออก 162มี 1 มี 6 มี 2อ้าววิน 3 ตัวแตกแล้วนะคะ นานๆจะแตกทีค่ะ มันไม่ค่อยเข้าบ่อย ทีนี้เรามาดู วิน 2 ตัวกันบ้างค่ะว่าเข้าไหม ฮานอยพิเศษบนออก 99 ล่างออก 09 ไม่เข้านะคะ ออกเบิ้ลก็จะไม่เข้าเพราะแอดจะไม่วางเลขซ้ำกันนะคะฮานอยปกติบนออก 93 ล่างออก 28 93 28 ไม่เข้าค่ะ ฮานอย VIP บนออก 62 ล่างออก 33 62 นะคะ คือตัวนี้นะ ก็เข้านะ แถวที่ 4 26 ค่ะ ตัวที่ชอบไม่มีนะคะ ส่วน 33 ไม่เข้านะ เสียดายเนาะถ้าไม่ออกเบิ้ลเนี่ย อาจจะตัวใดตัวหนึ่งในตารางนี้ก็ได้ค่ะ ก็อาจจะถูกนะ อาจจะเข้าเหมือนกันค่ะ ก็สรุปแล้วแนวทางสูตรชุดวินนะคะ จับชุดวินก็เข้าฮานอยสุดท้ายค่ะ VIP มาแตกวิน 3 ตัวเลย 162 และ 62 บนค่ะตอกตัวกลับนะคะ หากใครจับวิน 3 ตัวแล้วมาถึงฮานอยสุดท้ายนี้ก็เข้าเลยนะคะ แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางหวยฮานอยสูตรชุดวิน ของวันนี้กันต่อเลยนะคะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันต่อนะคะ งวดวันที่ 9 พฤษภาคม 2564 ค่ะ เป็นสูตรชุดวินนะคะ จับวิน 2 ตัวนะคะ ก็คือเลขในตารางนี้ทั้งหมด 6 ตัวค่ะ จับวิน 2 ตัวก็จะได้ทั้งหมด 15 ชุดนะคะ ทีนี้แอดจะแยกนะคะ เป็นตัวเด่นกับตัวรองให้ละกันค่ะ ทั้งหมด 15 ชุดนะ ถ้าจับมาแอดก็จะให้เป็นตัวเด่น 9 ชุด ตัวรอง 6 ชุดนะคะ รวมกันเป็น 15 ชุดนะ ถ้าท่านผู้ชมจะจับ 3 ตัวก็ลองจับกันเอาเองดูนะคะ จับกันอีกทีนะ แอดจะจับแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวดูตัวเด่นก่อนนะคะ แอดจะจับมา 9 ชุดนะ ตัวเด่นนะคะ มี 9 ชุดนะ มี 63 65 64 67 68 35 34 37 และ 38 ค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวรองกันต่อนะคะ ตัวรองมี 6 ชุดนะคะ มี 54 57 58 47 48 และ 78 ค่ะ รวมทั้งหมด 15 ชุดนะคะ ตัวเด่น 9 ตัวรอง 6 นะคะ ทีนี้แอดจะเน้นตัวที่แอดชอบเป็นพิเศษนะคะ จากตัวเด่นตัวรองเนี่ยจะดึงมาเนี่ยรวมกันนะคะ 15 ชุดเนี่ย ดึงมาจาก 15 ชุดนี้ออกมาเพียงแค่ 5 ชุดเท่านั้นค่ะที่ชอบนะคะ เน้นชอบเป็นพิเศษ 5 ชุดนะคะ มี 63 68 34 47 และ 78 ค่ะ อันนี้คือแนวทางสูตรชุดวินนะคะ ถ้าชอบน้อยชุดก็ตามแอดนี้เลยค่ะ ถ้าไม่ถูกใจท่านผู้ชมก็เลือกชอบชุดเด่นชุดรองกันเอานะคะ เลือกชอบตัวที่ชอบเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่ามันก็อาจจะดูเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าเราก็สามารถจะเลือกตัวที่ชอบได้ หรือจะไปเทียบแนวทางอื่นๆได้อีกนะคะ เทียบกันได้นะ ยังไงก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคหวยฮานอยเท่านั้นนะคะ สูตรนี้นะคะ แอดให้เน้นนอยรวมค่ะ ก็คือทั้ง3ฮานอยเลย คือฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP นะคะ ยังไงก็เลขมีเข้าไม่หลุดกันได้เสมอนะคะ ผิดถูกแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะที่เข้ามารับชมนะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้แอดก็รบกวนด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ หากท่านใดยังไม่เคยกดติดตามช่องของแอดนะคะ รบกวนฝากกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ เวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการรับชมกันนะคะ ก็ก่อนจะจบคลิปนี้แอดก็ขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆกันนะคะเราก็มารอฟังผลนะคะว่าสูตรแนวทางที่แอดได้วางไว้ในวันนี้ของหวยฮานอย ทั้งสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะและสูตรชุดวินนี้สูตรไหนจะเข้าดีอีกนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะที่เข้ามากดติดตามและเข้ามารับชมแนวทางเลขเด็ดของช่องแอดกันทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ